พ่อมียศทางทหาร เป็นพลตรี ชื่อรบ นามสกุล รักเรียน พ่อเคยปรารภว่า เรานามสกุลรักเรียน แต่ไปเรียนผิด หมายความว่าอย่างไรคะพ่อ
เรียนผิด หรือเรียนถูก นั่นจะต้องเอาพระไตรปิฎกมาวัด นะ เรียนถูกแต่ว่าไม่ใช่ว่า เรียนผิดไม่ใช่ไม่เรียนเลยนะเพราะเรายังทำมาหากินเราก็ต้องเรียนในทางที่ผิดเรียนทางโลก แต่เรียนถูกเนี่ยเรียนอะไรล่ะ จะต้องเรียนศึกษา พิจารณารูปนาม ที่กำลังปรากฏทั้งหกทวารตามความเป็นจริงนี่คือเรียนถูก <coughs> เรียนถูกนะ อริยทรัพย์7มีอะไรบ้าง มีศรัทธาศีลหิริหรือหิริ โอตปะ พาหุสัจจะหรือสุตะ จาคะปัญญานี่ไง พาหุสัจจะหรือสุตะเนี่ย คือเรียนให้มาก เรียนให้ยิ่ง พิจารณาแล้วแล้วเล่าเล่าดุจจับด้ามมีดเป็นจิรการภาวนานิรันตรภาวนาจนกว่าจะเห็นด้ามมีดสึก คือลักเรียน ใช่ไหมแต่เรานามสกุลลักเรียนแต่เราไม่ได้เรียนเนี่ย เราไปเรียนนู่นนะ เรนเจอร์ข้ามน้ำข้ามทะเลไปสอบไปเรียนด้วยนะเอาที่เดียว เราได้ที่หนึ่งเราไป มีคนสมัครประมาณ40คน เราได้เราก็ไปแล้วเราก็เรียนในหลักสูตรเรนเจอร์หรือจู่โจมเนี่ยเมืองไทยมาแล้วถึง2ครั้ง คือหลักสูตรจู่โจมกับพลล่มเนี่ยนะ ตอนนั้น คือยังไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาแยกเป็นคำมีคำสั่ง2คำสั่งเพราะฉะนั้นจบจากจปรปี5แล้วเนี่ยจะต้องเข้าหลักสูตรจู่โจมเราเป็นนักเรียนจู่โจมรุ่นที่2 <coughs> รุ่นที่2จบจปรมา พอจะไปโดดร่มก็ไปเข้าจู่โจมอีกเพราะว่าหลักสูตรจู่โจมกับพลร่มเขายังไม่แยกกันนะ เราจะเรียนพลร่มก็ต้องไปเข้าจู่โจมอีกเดินกลางคืนตั้งอาซิมุตอาซิมุตคือเข็มทิศไปทิศนี้เดินกลางคืนเดือนมืด ฝ่าลงไปในบ่อหมัก มันสำปะหลังอ่ะ บ่อหมัก น้ำมันสำปะหลังเน่าเหม็นมากทั้งคืนเลย นะแล้วก็ไปทะลุ นะชายทะเลบางสะเลอะไรต่ออะไรนี่โอ้ยลุยมาหมดแล้ว นะก็ยังไม่หนำนะ ยังสอบไปเรียนเรนเจอร์เมืองนอกอีกเขาให้ขึ้นไป หอสูง นะตอนนั้นมีปืน M14 ปืน M16 ยังไม่มีในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ดาลอนิก้าเนี่ยจำฝังใจเลยชื่อเนี่ยเป็นตำบลหนึ่งฟอร์ตเบนนิงจอร์เจียนะ ดาลอนิก้าโอ้โหขึ้นไปบนหอสูง แล้วก็ กระโดดน้ำลงมา นักเรียนมิตรประเทศหลายคน ไม่กระโดดกลัวมากเลยเพราะมันสูงมากอะสูงเหมือนหอโดดร่มอะไอเราคนไทยมึงกัดฟันตายเป็นตายกูขอยอมตายเพื่อชาติไทยโอ้โหกระโดดเลยตายเป็นตายปะโถว่ายน้ำเข้าทั้งปืน รองเท้าคอมแบทแล้วก็ตอนนั้นใส่หมวกเหล็กด้วย โอ้โหแทบตายเอาตัวแทบไม่รอดเดิน จากไอ้ กลางวัน ตีนเขา4 โมงเย็นไปสว่าง ไอ้4 โมงวันรุ่งเช้ายังไม่ถึงที่หมายเลยระหว่างทางข้าศึกสมมุติตีตลอดโอ้โห โอ้ยยังนึกถึงไอ้แล้วก็ไป เรือล่มไอ้ที่อ่าวเม็กซิโกไปภาคทะเล ไอ้ฝรั่งเขา น้ำลึกแค่คอไหมไอ้เราคนไทยโอ้น้ำท่วมหัวแบกวิทยุหนักอึ้งดื่มน้ำทะเลอ่าวเม็กซิโกไปหลายอึกยังจำได้แล้วเราไปเรียนมาทำไม รูปนามที่กำลังปรากฏขณะนี้มีไม่เรียนใช่ไหม เนี่ยกำลังปรากฏอยู่ขณะนี้กำลังพูดกำลังมีความสลดใจก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับใช่ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนชาวพุทธ จงมีใจมั่นคงเราจะต้องตายแน่นอนไม่ช้าก็เร็วอ่ะบางคนไม่น่าจะตายก็ตายดูในทีวีเห็นไหมเพราะฉะนั้น เราจะต้องมีสติทุกเมื่อ พิจารณารูปนามอยู่แล้วแล้วเล่าเล่าตั้งแต่เช้าจดเย็นทำที่พึ่งแก่ตนประพฤติดุจบุคคลผู้มีไฟไหม้ศีรษะขณะนี้ผู้พูดกำลังมีจิตเมตตาปรารถนาดีก็พิจารณาลงไปจิตเมตตาปรารถนาดีไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับท่านผู้ฟังได้ยินเสียงก็พิจารณาลงไปเสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเข้าใจพิจารณาลงไปเข้าใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับขณะนี้กำลังมีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามพิจารณาลงไปกำลังมีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ